ครับ สวัสดีครับ มามาพบกับวีเครื่องครัวลองเครื่องใช้ไฟฟ้ากันต่อครับ เครื่องปั่นตัวนี้ทีฟานะครับ สามร้อย วัตต์ แล้วก็ไฟฟ้าก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ก็คือไฟบ้านเรานะครับ ตัวเครื่องนี้ก็คือ Made in France นะ ก็คือจากฝรั่งเศสนะครับ ทีฟาถ้าของแท้ก็คือมาจากฝรั่งเศสนะครับ ตัวโถมันก็นะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพลาสติก
แข็ง
แข็งนะครับ แล้วก็ใบมีดเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างเป็นซิลิโคน เป็นพลาสติกนะครับ ใบมีดคมมาก เหมือน
ไม่มีขรุขระ
อ่าไม่มีขรุขระนะครับ ตัวโถมัน
เป็นแก้ว
เป็นแก้วหนามากนะครับ หนักนะครับ ไม่มีรอยตำหนิใดๆเลยนะครับ อ่า ก็คือถือว่าใหม่นะครับ นะครับ
ตัวโถแก้วมีปั๊มตราของ
อ่า
นี่นะคะเป็นยี่ห้อนี้
อ่า
ก็คือใช้ ใส่ร้อนใส่เย็นได้นะคะ
อ่าครับ
ใส่ร้อนใส่เย็นสลับกันได้นะคะ
ใช่เลยนะครับ แล้วก็มาลองเครื่องกันนะครับ วางใบมีด แล้วก็ปิดฝา ครับ ปิดฝาให้ตรงล็อกนะครับ อ่า แล้วก็เอาตัวเครื่องให้ตรงล็อกเช่นกันนะครับ เนี่ย ล็อกตัวนี้นะ ให้ตรงตัวนี้ เพราะว่ามีสวิตช์ safety ระบบ safety ของตัวเครื่องมันนะครับ มันลองเสียบกันก็คือสายไฟก็คือสามตานะครับ ปกติของเครื่องใช้ไฟฟ้าเมืองนอกครับ มาดูการใช้งานก็คือต้องกดอย่างนี้นะครับ กดสองมือสองสองเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ สวยงามมากนะ ปกติบ้านเราตัวโถมันจะเป็นพลาสติก แต่ของแท้ของฝรั่งเศสก็คือจะเป็นแก้วหนาหนัก
แล้วก็ปั๊มตราออก
นะนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ